sadoodta
เพื่อนๆที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ โดยเฉพาะเมืองโตเกียวอาจจะมีความรู้สึกว่าการเดินทางในโตเกียวเนี่ยถ้ามาครั้งแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนผมเลยว่าโอ้โหมันยุ่งยากมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องนั่งรถไฟยังไง ต้องไปสถานีไหนไปต่อสถานีไหนนะครับ แล้วก็เที่ยวยังไง อะไรอยู่ตรงไหนต้องออกประตูไหนบ้าง ใต้ดินบนดินลอยฟ้าอะไรเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา sadoodta นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป แนะนำวิธีง่าย ๆ ในการค้นหาเส้นทางแล้วก็ในการเดินทางเที่ยวในโตเกียวกันนะครับ
ไปโตเกียวครั้งแรกนะเจอแผนที่รถไฟใต้ดินโตเกียวแบบนี้นะดูโอ้โหบางทีก็งงเหมือนกันนะแต่ด้วยความง่ายของเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับผมแนะนำวิธีง่ายสุดๆเลยนะฮะในการไปเที่ยวโตเกียวนะอยากให้หยิบมือถือขึ้นมานะครับแล้วก็ เปิด Google Map นะครับ พิมพ์ชื่อสถานที่ที่ต้องการจะไปนะครับแล้วมันก็จะบอกเส้นทางเราเลยนะฮะเลือกเป็นรถไฟนะครับว่าเส้นทางรถไฟไปยังไงนะ
ก็เราลองดูเส้นทางเลยครับ จุดตำแหน่งที่เราอยู่ก็จะ move ไปเรื่อยๆตามเส้นนี้ เราก็จะรู้ว่าเราถึงแล้ว แค่นั้นเองนะง่ายๆ หลังจากสถานีนี้เนี่ย ไปอิกิฮาบาระ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรมีและพกติดตัวไว้เลยนะคือมือถือแอปพลิเคชัน Google Map แล้วก็ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับอาจจะเป็น Pocket Wi-Fi หรือว่าซื้อซิมการ์ดก็ได้นะครับที่ใช้ที่ญี่ปุ่น
มือถือนะครับก็จะบอกว่าเราจะต้องขึ้นสายนี้ใช่ไหมราคาเท่าไหร่ด้วยนะครับไม่ยากเลย แล้วก็ระยะทางการเดินทางเนี่ยแวะเก้าครั้งนะครับ แปดนาทีโดยประมาณ
แล้วก็อยากให้ดูหน้าจอนี้นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถเลือกเส้นทางการเดินทางได้หลากหลายนะครับ คือบางทีบางจุดที่เราไปเนี่ยสามารถนั่งรถไฟได้หลายเส้นทาง ก็สำหรับการใช้ Google Map นะค่อนข้างสะดวกนะครับ เมื่อเราอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การค้นหาเส้นทางหรือว่าเที่ยวรถไฟนะครับ ก็จะเป็นเรื่องง่ายมากเลยทีเดียว
นี่ครับ เราอยู่ที่ Teleport Station นะครับ เดี๋ยวต้องนั่งไปลินไคไลน์สีน้ำเงิน รางที่หนึ่งฝั่งนี้
ก็สำหรับข้อมูลค่อนข้างจะครอบคลุมทีเดียวนะครับสำหรับในแอป Google Map เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดินบนดิน รถไฟเมโทรหรือว่ารถไฟชินคันเซ็นคือทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะครอบคลุมเรื่องราคาเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรากะเวลาประมาณในการเที่ยวการไปถึงได้ดีทีเดียวนะแนะนำครับ แล้วก็เวลาใกล้ถึงสถานีที่เราจะลงดูตรงป้ายตรงนี้นะฮะที่ในรถเนี่ยในรถไฟเขาจะมีแบบนี้ว่า ตู้ที่เรานั่งเนี่ยจะจอดตรงไหน ทางออกทางไหนไปที่ไหนนะครับจะมีภาษาอังกฤษกำกับด้วย นะครับ แต่ถ้าดูไม่เป็นดูใน Google Map ก็ยังได้นะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเดินทางเที่ยวในญี่ปุ่นนะครับ ก็ถ้าใครเดินทางเที่ยวในญี่ปุ่นลองใช้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นี่ผมว่าน่าจะใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่หลงเลยนะฮะพอใช้ Google Map นะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแอดแชทsadoodtaนะครับ เราจะอัปโหลดกันทุกวันจันทร์นะครับหนึ่งทุ่ม